แบบกระชับกระชับดู
ขอบพระคุณค่ะ จากคุณกำไพนะคะ กราบท่านอาจารย์ค่ะ เป็นมะเร็งเต้านมระยะที่1ส่วนล้างลำไส้อาทิตย์ละ3 ครั้ง กินผักผลไม้เลี่ยงเนื้อสัตว์ ดื่มน้ำปัสสาวะทุกเช้า แต่น้ำหนักลดลงไป3 กิโล เหลือ จาก53เหลือ50แข็งแรงดี อยากเพิ่มน้ำหนักต้องทานอะไรคะ
ตอนนี้ไม่ต้องสนใจเรื่องเพิ่มน้ำหนักตอนนี้นี่ สนใจที่สบายดีแข็งแรงดี เพราะจุดที่สบายดีแข็งแรงดีนั่นแหละ เป็นจุดที่จะสลายโรคได้มากที่สุดเป็นจุดที่แข็งแรงอายุยืนที่สุดเป็นจุดที่สลายโรคได้มากที่สุด ตอนนี้สลายโรคกำจัดโรคก่อนดีกว่า สลายโรคกำจัดโรคได้หมดแล้วถ้าจุดไหนที่เราแข็งแรงดีสบายเบากายมีกำลังดีนั่นคือน้ำหนักที่ดีที่สุดของเรา นั่นคือน้ำหนักที่ดีที่สุดของเราไม่ต้องไปหลงรูป อย่าหลงรูป ให้เอานาม อย่าหลงรูปให้เอานาม เพราะนามเนี่ยคือตัวจริงเสียงจริงที่เป็นประโยชน์ที่สุดนามคือความรู้สึก เวทนาความรู้สึก นามคือชีวิตเรา ให้เอาชีวิตของเราความรู้สึกในชีวิตเราเวทนาทางกายทางใจ นะเวทนาทางกายก็ร่างกายมันแข็งแรงสบายเบากายมีกำลังดีอันนี้คือนาม เป็นเวทนาทางกายเวทนาทางใจก็ใจไร้ทุกข์ใจดีงามเอาอันนี้เป็นหลักอย่าไปหลงรูป ถ้าเราไปหลงรูปแล้วก็ยุ่งกองร้อยเลย นะใครจะว่ายังไงก็ช่างเขา อย่าไปหลงรูปหลงรูปเมื่อไหร่ตายเลยนะโอ้โหถ้ารูปเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จะสุขใจไม่เป็นอย่างนี้จะทุกข์ใจ อย่าไปหลงเลยมันจะเป็นแบบไหนก็สุขใจให้ได้น้ำหนักมันจะมากจะน้อยแค่ไหนอย่างไรก็สุขใจให้ได้ เพราะนั่นถ้าเราแข็งแรงดีนั่นเป็นน้ำหนักที่เป็นประโยชน์ที่สุดของเราณเวลานั้น นะเป็นประโยชน์ที่สุดต่อเราณเวลานั้นๆเอาความแข็งแรงเป็นหลักอย่าไปเอารูปเป็นหลักหลายคนเขารูปดีดีแต่เขาก็ป่วยป่วย ก่อนหน้านี้ก็รูปดีไม่ใช่หรือก่อนหน้านี้ก็รูปดีไม่ใช่หรือ53 กิโลไม่ใช่เหรอหรือเท่าไหร่กิโลน่ะรูปดีไม่ใช่เหรอแล้วก็เป็นมะเร็งไม่ใช่เหรอ จะเอารูปดีแล้วเป็นมะเร็งเป็นโรคอ่ะมันคุ้มไหมล่ะมันไม่คุ้ม รูปดีแต่มีโรคเนี่ยมันไม่คุ้มหรอก รูปที่ได้ดั่งใจหมายแต่เป็นโรคเนี่ย มันไม่ได้คุ้มอะไรเลยมันทรมานสุดท้ายเราก็จะไม่ได้รูปนั้นเพราะเราจะตาย อยู่ก็อยู่อย่างทรมาน นะเสร็จแล้วก็ตายก็ไม่ได้รูปนั้นอยู่ดีแล้วรูปนั้นเอาไปทำประโยชน์อะไรได้เอาไปทำความแข็งแรงได้เหรอ เอาไปทำประโยชน์อะไรได้อย่างมากก็คนชมเท่านั้นเองคนชมแล้วมันจะพ้นทุกข์เหรอคนชมแต่เราเป็นโรคมีค่าอะไร คนชมคนชอบ แต่ เราเป็นโรค มันจะไปคุ้มอะไรมันไม่เห็นจะมีอะไรคุ้มเลย แล้วความสุขจากคำชมนั้นแป๊บเดียวก็หมดไปนะเก็บไม่ได้ไม่มีสาระนะ ไม่มีประโยชน์อะไรนะเขาจะชมก็ได้ไม่ชมก็ได้อย่าไปยึดมั่นถือมั่นใครจะชมก็ได้ไม่ชมก็ได้ใครจะชอบก็ได้ไม่ชอบก็ได้ เราไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วก็สบายแล้วแล้วแต่วิบากดีร้ายของเราของเขา เราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น นะ แล้วรูปดีก็มีโรคไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไร <laughs> นะสู้ดีรูปเราจะเป็นแบบไหนก็ช่างเราไม่มีโรคเรามีสมรรถนะที่ดี เรามีสมรรถนะทางร่างกายที่ดีมีจิตใจที่เบิกบานแจ่มใสไร้กังวลมันดีที่สุดแล้ว นะเอา นามอย่าไปสนเรื่องรูปมากรูปมันจะเท่าไหร่ช่างว่ามันไม่เที่ยงหรอกเอานาม เอาใจไร้ทุกข์ใจดีงามร่างกายแข็งแรงพอแล้วเท่านี้พอแล้วสุขที่สุดในโลกแล้ว มันต้องรู้จักพอบ้าง <laughs> ต้องรู้จักพอแล้วสุขกับนี่แหละสุขกับสภาพที่ดีที่สุดในชีวิตนี่แหละ อย่าไปสุขกับขี้ปากคน สุขกับขี้ปากคนนะเดี๋ยวก็ทุกข์เพราะขี้ปากคนนะ จำไว้สุขเพราะขี้ปากคนก็จะทุกข์เพราะขี้ปากคน จะไปสุขทุกข์กับขี้ปากคนทำไมสุขทุกข์เพราะชีวิตเราสิ ชีวิตเราที่เราสำเร็จเราไม่ยึดมั่นถือมั่นได้สำเร็จว่าเขาจะ ขี้ปากเขาจะชมหรือไม่ชมเขาจะชอบหรือไม่ชอบ นะเราไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่แหละคือความสำเร็จที่แท้จริง นะความสำเร็จที่แท้จริงของชีวิตเราอยู่ตรงนี้ไม่ใช่อยู่ที่อื่น เอาให้แม่นๆและสำเร็จอยู่ที่เราแข็งแรง เราแข็งแรงและสำเร็จที่ใจเราไร้ทุกข์เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นั่นแหละคือความสำเร็จที่แท้จริง นะ นั่นแหละคือการดูแลสุขภาพสำเร็จแล้ว ดูแลสุขภาพได้สำเร็จแล้ว นะ การงานต่างๆก็สำเร็จแล้วทุกอย่างก็สำเร็จแล้วอยู่ตรงนี้ ความสำเร็จของชีวิตอยู่ตรงนี้แหละ นะอ้าวเชิญท่านต่อไป
ค่ะ